ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ เงินมาไล่หน้าเวทีนั่น
เป็นยัง
ห้าร้อยพันหนึ่งก็ให้น้องได้ว่าน้องเฮ็ดเฮียน
โอเค
ก็อันนี้นะครับเป็นมาลัยจากแม่พลอย แม่ปุ้ม แล้วก็พี่อุ้ม แล้วก็พี่นกนะครับ แล้วก็ช่อดอกไม้สวยๆนะครับ ก็คู่ควรกับนางเอกสวยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็พี่ก็จะคอยภูมิใจนะครับ อยู่กับทุกๆความสำเร็จของน้องยูกินะครับ บอกได้เลยว่าตัวอาเองว่ามียังครับมีแต่ความภูมิใจแล้วก็อ่า ความรู้สึกดีๆนะครับ ที่มอบให้น้องสาวเสมอนะครับกะไอ้ายกสิถาเบิ้งถาขึ้นบ้านหลังใหม่นะครับ ผมก็ถือว่าอ่าซอยต่อยอดนะครับ ตั้งแต่วันนี้แล้วก็ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ ขอให้โชคดีในถนนสายนี้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผ่านไปครับพี่น้องแฟนๆครับนี่คือผู้นำทีมงานของหมอลำเสียงวิหคนะครับทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่พี่น้องซื้อเข้ามาให้กำลังใจนะคะสำหรับไลฟ์มินิคอนเสิร์ตโอกาสพิเศษของอีหล่าเด้อนะคะ เป็นครั้งแรกแต่ว่าไกลเกินฝันอีหลีค่ะพี่น้องขอบคุณ สามพัน คนในกลุ่มแล้วนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเด้อพี่น้องดีใจหลายๆค่ะ พี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าพี่น้องสิให้การสนับสนุนหลายปานนี้ที่แรกตั้งไว้ประมาณคิดไว้ก็พอประมาณแปดร้อยคนพันจังซี่นะคะจักสิฮอดบ่ฮอดพันคนแต่เอาไปมาคือ
แปดร้อย
สามพัน คนนะคะ ดีใจหลายๆค่ะพี่น้องก็
แมนครับ
ขอบคุณหลายๆทุกความฮักความแพงเด้อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่คอย support อีหล่ามาตลอดนะคะ พี่น้องก็สิยืนบนเส้นทางสายนี้ต่อไปบ่ได้ถ้าขาดกำลังใจจากพี่น้องนะคะ รักน้อยๆขอให้รักนานๆเด้อค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมฝากฝากไลฟ์สดกลุ่มปิดของเราด้วย
ค่ะไลฟ์ไลฟ์สดกลุ่มปิด
บินตามเสียงวิหคครั้งที่สิบห้า
บินตามเสียงวิหค ค่ะ มื้ออื่นแม่นบ่คะ
มืออื่น
มื้ออื่นนี้
สิบเอ็ดและสิบสอง
ค่ะ สิบเอ็ดและสิบสอง
นะครับ
พี่น้องพอกันเด้อนะคะ มื้ออื่นก็มื้อฮื้อนะคะ
เอาสิได้กลับมาสู่แบบบรรยากาศการ stream ไลฟ์สดแบบละคร
ค่ะ
The Musical
The Musical
ให้พี่น้องได้เบิ่งตะหมอลำนะครับเอาขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนะครับ
ค่ะ